ครับผมทุกคนสวัสดีครับ สวัสดียามสายๆประมาณ7 โมงจะ ครึ่งแล้ว วันเสาร์นะครับ วันนี้ ตื่นสายด้วยแหละ แต่ก็ไม่มีผลครับ เพราะว่าผมดักปลาไหล ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรครับ แต่ถ้าดักหนูก็เรียบร้อยฮะอืดอย่างเงี้ย แต่จะมีตัวหรือเปล่าผมไม่รู้เนี่ยอันเนี้ย ก็คือว่าต้องลองดูกันแล้วครับ โอ้มันก็ไม่เคยมาเนาะมันก็ต้องเสี่ยงๆดูละ เป็นร่องใหม่ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยเหมือนจะร่องใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขอให้มีโดนเถอะ มีไหม อุ๊บมีไหม โอ้โหนี่ไงครับกลับหัวอุ้ยไม่กลับอุ้ยได้เว้ยทุกคน สองตัววะ ชัดเลยรอบนี้เช้าเช้าชัดๆเลยครับ เช้าเช้าชัดๆโอ้ยสองตัว สองตัวสองตัวสองตัวนี้สองตัวครับ เฮ้ยเช้าเช้าชัดๆครับนี่ ฮะสองตัวครับทุกคน แน่ๆเลย <laughs> โอเค แจ๋ว ไปดูอันต่อไปตรงหัวมุมครับผม มันน่าจะมีอยู่แล้วทรงนะ ผมว่าแล้วมันก็ต้องมีจริงๆครับ มันเดินเข้าเราดักไว้เก้าอันครับผม อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายครับผม หรือไงนี่แหละวนวนวนมาครับ วนมาจะโงกมาอ้าวเฮ้ยที่มันร้องส่วนนี่หว่าก็เลย เอาซะเลยทุกคน อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะเป็นไง แพะแพะข้างๆเนี่ยแหละครับผม <laughs> อีนัก มันชันด้วย ถ้ามีก็ฟุกไปนะ อึ๊บอึ๊บ โอ้โห โอ้ไม่มีครับอยู่ตรงหญ้านั่นแหละครับผมทุกคน แต่จะอยู่ตรงหญ้าครับนั่นแหละ เออก็ยังได้ครับ น่าจะอยู่ตรงหญ้าทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูนี่ครับร่องสวนเก่าๆเป็นบ่อบำบัดหรือเป็นบ่อเก่าของ โรงงานนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าไม่รู้นะ เราก็ต้องลองดูฮะ ในดูนี้ฝั่งนู้นอันครับผม ฝั่งนี้เขาส่องตัวส่องตัวหรือไงเนี่ย ตัวใหญ่ตัวประมาณครับรุ่นๆสวยๆตัว ดู ฝั่งนี้ต่อ เคยได้มาก่อนได้ดักหนูตรงคันนะครับ อยู่สูงๆนะนี่ก็โละออกไปแล้ว มันเป็นที่นะ มันจะเป็นที่โล่งส่วนมากครับวันนี้ เอามีไหม มีกันไหม มีหนักๆวะทุกคนหนักๆครับมา ก็พูดแกทุกคน เนี่ย ส่วนมากมันจะกลับหัวทำไม เนี่ยมีครับผมจะกลับหัว ไม่รู้รอดเปล่า โอ้ไม่รอดแล้วเยิ้มเลยทุกคนเออ ไม่รอดครับเยิ้ม ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยทุกคนแต่ว่ามันเหมือนจะกลับหัว เอา โอเคครับสามกระบอกเข้าสองครับตรงนี้อ้าวมาแล้วครับผมโอเคครับไปดูที่อื่นต่อครับ ครับทุกคนหมายนี้ก็จะเป็นหมายลับๆของเราหน่อย สังเกตครับผมดูครับ เราไม่สามารถเข้าไปในนู้นได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเขตลงไอ้นี่ ลงสี่ครับผม เราก็อยากจะเข้าไปครับเพราะหญ้ามันทึบๆดิ น่าจะดักได้ครับแต่ว่ามันดักได้สองอันเอง ไม่กล้าข้ามครับกลัวลึกไม่เคยเดิน เนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูนะ โซนเนี้ยจะเป็นหน้าอะไรที่น่าดักมากครับฝั่งนู้นนะครับ ดูครับ ดูสิ ยาวแบบหนาตึบเลยครับทางนู้นนะเนี่ยเป็นบ่อ จะมีตัวให้โดนไหม ลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกัน สายก็ได้เนี่ย ดูหญ้ามันหน้าๆเก่าๆนะครับทุกคน น่าดักนะ มันจะเข้าให้เราเปล่าวะนั่นแหละมัน ลกหน้าๆไปนะเอ้ยมันอะไรวะ หนักๆครับทุกคน นี่มีครับตัวครับ นี่ครับนะหนึ่งตัวแล้ว หนึ่งตัวหนึ่งตัวแน่ๆครับทุกคน นี่ครับตัวสวยด้วย หนึ่งหรือสองตัวนี่แหละครับทุกคน นี่ครับเอาแล้วครับอันแรก ของใหม่นี้ โอ้ผ่านอยู่ครับเอาแล้วครับสี่เข้าสามแล้วทุกคน น่าดักตุ้มครับแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเจออย่างนี้ไงเจอหมายแบบนี้ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาดักตุ้มให้ดูครับนี่ อันนี้ ย่อนย่อนนะครับผมนี่ เอ๊ะอันนี้ก็ได้หลุนก่อนเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันจะมุ่นๆไง เนี่ยมุ่นๆอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โหแน่นเลยทุกคนเลย นั่นก็บอกเลยทุกคน โอ้ยคนนี้มันดงปลาไหลครับ อันเนี้ย ผมบอกเลยนะดงปลาไหลเนี่ย เนี่ย โอ้โหดูดิเอาวะกี่ตัวสองตัวแน่ๆเนี่ย โอ้โหนี่เข้าม่านดีครับผมทุกคนผมบอกว่าตัวสองตัวครับผม เอาได้การครับผม ยกมาหนักๆก็คือว่าใช่อะครับ แก้วเลยโอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูใหม่อีกพาไปดูใหม่อีกหมายหนึ่ง สามสี่อันครับผม อันนี้ผมไม่กล้าข้ามไปนู่นไงถ้าข้ามไปได้ผมก็ไม่ได้ย่างเท้าดูครับ ไม่กล้าย่างเท้าดูถ้าย่างเท้าได้ก็จะเดินไปจิ้มตรงนู้นแหละ ไม่กล้าบุกเข้าไปลุกของเขาด้วยครับผมกลัว เขาจะไม่ให้ดักเป็นพื้นที่เขาก็เลยเอาแค่นี้ครับครอบได้แล้วพอ แต่ก็ได้ผลดีครับผม สองกระบอกเข้ามาเลย ครับผมไปดูใหม่ต่อไปครับ หมายสวยนะดูดิ ผมไปย่อนข้างๆก่อนเดี๋ยวจะย่อนเข้านู้นย่อนข้างๆเอาครับ ครับผมบ่อนี้ก็เคยเป็นบ่อปลาไหลครับเยอะแล้วครับบ่อนึง แต่ตอนที่ผมดักมันน้ำมันน้อยมันลงข้างล่างนู้นแต่ตอนนี้น้ำเยอะ ก็ไม่รู้ว่าจะ มีอะไรไหมนะครับผมพอน้ำมันขึ้น เพราะว่าน้ำขึ้นมันก็ดักดีอยู่นะ ครับดู มีไหม เอ๊ะแล้วเหมือนจะมีนะ นี่ไงห่างโพแล้วครับเรียบร้อยยืด ยืด ยืดอีกแล้ว กลับลำอีกแล้วทุกคนเอ้ยเรียบร้อยกลับลำก็ยืดติครับตัวใหญ่ด้วย เอ้ยจะติดนะดูดิยืดเป็นเงี้ยปลาไหลจะ ไม่รอดครับจะเป็นงี้ โหยืดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ยังไงลูกค้าเขาก็เอาอยู่แล้ววันนี้เพราะว่า คนสั่งมากเลย วันนี้ปลาหลูปลาไหลกับหนูนี่โอ้โหทุกคนผม บอกตรงหาไม่ทันหรอก ไปเถอะเดี๋ยวขึ้นรถ อยู่ที่5กระบอกแล้วทุกคนเข้ามานะ เราดักไป9อ่ะเข้า5แล้วอ่ะ ดู6เข้า5แล้ว นี่อันนี้ จะเป็นไง มันก็ยังเข้าเลยนี่ก็ต้องมีใส่ โอ้เบาๆวะทุกคนโอ้มีครับห่างโพ นี่ด้วยนี่ไง โอ้ตัว คุณพระช่วย ได้ตัวด้วยเนี่ย ห่างโพงล่างเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ โหโอ้โห เออมันเลยเบอร์นี้ โอ้โหสูตรนี้ได้เรื่องครับทุกคน โอ้ สู้ดีได้เรื่องครับวันนี้ต้องเอารถมาเลย <laughs> มาไกลแล้วเราดันมาช้า ทุกคนเราเข้าเท่าไหร่แล้วนะ7กระบอกแล้ว เอ้ย6กระบอกแล้ว เขา6กระบอกแล้วทุกคน โห ยิ่งวันนั้นนี่วันนั้นเท่าไหร่9ก็เข้า6แล้วโอ้นี้2กระบอกก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับผม นี่จะดัก9เข้าแป้นี่เต็มเลย เสียดายกระบอกนั้นนะครับผมไม่ได้เรื่องเลยครับตรงมุมนั้น มันคงจะลึกมันคงจะไม่มีหญ้าทุกคนแน่ดูไม้ดิเอ้า คนเอ้ยมันจะไม่มีได้ยังไงนะเห็นไหม ขอยัดปรับกล้องนะมึงอ่ะ ขอสักแป๊บนึงมันไม่ตรงนี่ ดูไม้นะครับคนเอ้ย สุดๆตอนนี้ ใส่ตุ้มยังเข้าจริงครับที่ตัวทำที่ตัวทุกอันแล้วแต่ว่าใส่ตุ้มมันใส่ยากหน่อยนะอันนี้เขาเป็นผักกระชูด ถ้าใส่การแย่อย่างเงี้ยจะดีครับผม นี่ครับเราดักเราบังไว้เอ้ยหือ มีตัวไหม มีตัวหรือไม่นี่ <laughs> จากมันลอยเห็นเลย อุ้ย ทุกคนหนักๆว่ะ ใช่ปะ โอ้ไม่มีเลยโอ้มีทุกอันเลยครับเนี่ยทีนี้ มีครับมีครับ นี่ไงเห็นปะเห็นเงาๆปะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ หมานครับทุกคนหมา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 น จะดักตรงไหนอีกอันหนึ่งล่ะ เอา ลงมาแย่ตรงไหนวะ ลืมแล้วเนี่ย อ๋อนี่โถ่ อ่ะทุกคนมันก็เข้าแล้วนะ บอกที่7ไปแล้ว เนี่ยเขาอันนี้ ให้สุดไปเลย โอ้โหเงียบเงียบครับอันนี้ดูแล้ว <laughs> ไม่มีครับผม โอเคครับเป็นวันนี้ได้7กระบอกครับผม กระบอก สุดท้ายไม่โดนครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเทผลงานดูที่บ้านนี่ว่าครับผม สายแล้ว8 โมงแล้วไปครับ อ่ะ มาดูผลงาน กระบอกแรกกันว่า จะใหญ่ไหม
เฮ้ยมันไม่เห็นหน้ามันละเออ เออเออค่อยๆเทเทให้เห็นตัวด้วยนั่น ตัวเดียว
แต่ว่าหมด
ตัวเดียวเว้ย
เริ่มตัวเล็กอันนี้ บอกที่2เข้าอีกตัวดู หมดเลย
ตายหมด
มันในนั้น
ไม่เห็น
จมน้ำ
หืม
ไม่จมลงมาหักลำ
ไปข้างหน้าอีก
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ก้มมาใกล้ๆก้มมาใกล้ๆเลยเดินนี้เลยให้กลาง ตอนเทเลย
เห็นคนด้วย
ดูนี่
เกือบจะตายตัวนี้เท่ากันทั้งหมดเลย
มีอีกสิใจเย็นๆหมดนี่2ตัว โอ้ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ตัวนี้นี่กี่ตัวดีกว่าดู
ออกไปได้เลยเลย
อะไรวะ ดูดิ ดูดิ <laughs> ดู โอ้โหสองตัว สองตัว เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูมาใกล้ๆน้องถ่ายใกล้ๆก็ได้เออ นี่ ดู นี่ ดูสองตัวตัวใหญ่เห็นปะ สองตัวใหญ่อันนี้น่าจะเล็กตัวนะ แต่ก็ได้เยอะ นี่ก็ต้องสองตัวเหมือนกัน
ลิงจะได้เยอะ
ได้เยอะได้เยอะ
ปลาไหลปลาไหลมันเยอะเลยวะ
นี่ก็กลับลำดูดิ ห่างเลย ดูดิมันเข้าไปแน่นอย่างเงี้ย
ไม่เห็นคนเลยวะ
ดูดิ
โอ้โห
ได้กี่ตัว
ดูดิ กลับลำตวงน่าจะใช่นะ
ไอ้ตัวนี้ตายไง
โอ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้ได้
หมดแล้ว
โอ้ได้เยอะอยู่เนี้ย2 โลกว่าแล้ว นะครับผม เห็นนะ เห็นปะ โอเคนี่ดูก็มาถ่ายกันได้ นี่ครับทุกคน
โอ้ย
นี่ครับ โอ้โหดูดิครับบานเลยอะ วันนี้เขาจะกระบอกครับผม ก็มานอยู่แล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ subscribe นะครับผมทุกคน เอาละรายการครับ
ต้องส่งร้านค้าอย่างเงี้ย
ใช่
ตัวเล็ก